สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับมุกสุปิสราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องมาย้ำเตือนประชาชนนะคะเกี่ยวกับ มิจฉาชีพค่ะที่อ้างเปิดบัญชีหลอกรับบริจาคนะคะช่วยทหารชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนนะคะก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการส่งกำลังใจไปยังแนวหน้าก็คือทหารรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดนี้เองค่ะมิจฉาชีพนะคะก็จะมาเปิดบัญชีหลอกรับบริจาคช่วยทหารชายแดนซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงสูญเงินด้วยแล้วก็เสี่ยงเสียข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ตรวจสอบพบข่าวที่เกี่ยวกับประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาเป็นจำนวนมากโดยจากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมค่ะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ทำการคัดกรองจำนวนข้อความทั้งหมดกว่า 2 ล้านข้อความนะคะโดยมีจำนวนข้อความที่เข้าเกณฑ์การตรวจสอบกว่า 200,000 ข้อความทั้งนี้เป็นเรื่องที่ส่งตรวจสอบจำนวน 459 เรื่องได้รับการตรวจสอบแล้วจำนวนทั้งหมด 447 เรื่องซึ่งก็สามารถแยกเป็นเรื่องนโยบายของรัฐแล้วก็ความมั่นคงของประเทศมีข่าวปลอมข่าวบิดเบือนข่าวจริงแล้วก็ข่าวที่มีข้อมูลไม่เพียงพอค่ะซึ่งจากการเก็บข้อมูลนะคะก็ส่งผลว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ข้อมูลที่บิดเบือนนะคะเกี่ยวกับความมั่นคงมากถึง 44 เรื่องแล้วก็พบว่ามิจฉาชีพเนี่ยฉวยโอกาสในการเผยแพร่ข่าวปลอมแอบอ้างว่าเป็นกองทัพหรือว่าหน่วยงานของทหารขอรับการบริจาคเงินแล้วก็สิ่งของนะคะเพื่อนำไปช่วยเหลือแก่หน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนซึ่งขอให้ประชาชนค่ะก่อนที่จะบริจาคเงินหรือว่าส่งของนะคะตรวจสอบที่มาของแหล่งข่าวโดยเลือกเชื่อหรือว่าแชร์ข่าวจากข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการเท่านั้นค่ะเช่นข่าวจากทาง Facebook Page กองทัพภาคที่ 2 หรือว่าจากเพจกรมประชาสัมพันธ์เองนะคะทั้งนี้ก็ขอย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าไม่ควรสแกน QR Code หรือว่าดาวน์โหลดลิงก์ต่างๆที่ต้องสงสัยหรือว่ายังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนเพราะว่าอาจจะเป็นการติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินหรือว่าดูดข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะรวมทั้งหากนำข้อมูลไปเผยแพร่โดยไม่มีการตรวจสอบนะคะก็จะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จด้วยซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ มีสติ แล้วก็ระมัดระวัง เพราะว่าในช่วงนี้เองจากสถานการณ์ความไม่สงบ มิจฉาชีพก็จะใช้ช่วงนี้นี่แหละค่ะ มาหลอกรับบริจาคช่วยเหลือทหารชายแดนนะคะ รวมถึงถ้าเราไปสแกนแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ย ก็อาจถูกหลอกดูดเงินหรือว่าดูดข้อมูลส่วนตัวได้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากพี่น้องประชาชนพบข่าวที่น่าสงสัยข้อมูลบิดเบือน ก็สามารถแจ้งเบาะแสแล้วก็ตรวจสอบข่าวปลอม ได้ที่สายด่วน 1111 14 ตัวนะคะ แล้วก็ต่อ 87 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าสามารถตรวจสอบแล้วก็แจ้งเบาะแสนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ antifakenewscenter.com ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 6 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสวทนครพนม FM 90.25 MHz วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ